คลิปสั้นๆรีวิวเหรียญนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้นะครับได้เหรียญมานะครับหนึ่งกล่องนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าสอง กิโลนะครับ เป็นเหรียญที่มีน้องๆนะครับ ทีมงานที่ซื้อขายกันเป็นประจำส่งส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยอดเงินยอดเงินประมาณ หนึ่งพัน อ่าขออภัยครับ ยอดเงิน สามพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูกันเพลินๆแล้วกันนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบแกะให้ดูนะครับ <coughs> อ่า <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มาถึงก็แกะให้ดูเลยนะครับ อ่า น้ำหนักกิโลกว่านะครับ เดี๋ยวดูกันคร่าวๆนะครับ ว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญ อ่า ไม่มีอะไรแปลกจากเดิมทั้งหมดมากมายนะครับ ก็เป็นเหรียญ อ่า นี่เหรียญห้าบาทนะครับ สองบาทนะครับ สองบาทที่ได้มาก็เหมือนเช่นเคยนะครับ สองบาทปีห้าศูนย์ <coughs> อ่า ประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับ ราคารับซื้อก็อยู่ที่เหรียญละสามบาทห้าสิบถึงสี่บาทนะครับ สองบาทสีเงินปีห้าศูนย์นะครับ ปีอื่นๆยังไม่ได้รับนะครับ อ่า เหรียญ สิบบาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ นี่นะครับ สิบบาทปีสี่สี่ ตอนนี้ซื้อเข้าไม่เกิน สิบสอง บาทนะครับ ขายออกอยู่ที่เหรียญละ สิบห้า บาท นี่นะครับ ปีสี่สี่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีราคา เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ อ่า นี่ปีสี่สี่ ใช้เวลาไม่นานนะครับ รีวิวให้ดูแบบ <laughs> เร็วๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ อาจจะมีมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเหรียญแบบไหนที่ที่ขายได้จริงๆนะครับ อ่า นี่ปีสี่หนึ่งนะครับ ก็จะมีราคาขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ได้มาสิบเหรียญนะครับ สิบเหรียญ สี่หนึ่ง สิบเหรียญนะครับ เอาไปใช้ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ถ้านำไปขายตามกลุ่มต่างๆ หรือว่าส่งมาขายนะครับ ขั้นต่ำจากสิบเหรียญ อ่า หนึ่งร้อยบาท เปลี่ยนเป็นห้าร้อยบาทได้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาทนะครับ นี่ปีสี่หนึ่งนะครับ ได้มาได้มาสิบเหรียญนะครับ คือราคาเปลี่ยนเลยนะครับ จากจากร้อยหนึ่งเป็นห้าร้อยนะครับ <coughs> อันนี้ดูดูผ่านๆแล้วกันนะครับ สิบบาทปีสามสี่นะครับ ซื้อเข้าเหรียญละสิบห้าถึงถึงยี่สิบบาทนะครับ พอดีแพ็คมา แล้วมาแกะนะครับ <coughs> อันนี้ปีสี่สามนะครับ ก็ซื้อเข้าอยู่เหรียญละไม่เกินสิบสองบาทนะครับ อันนี้ผมส่งส่งให้ลูกค้าอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คือเหรียญบางเหรียญเราเราเราเจอบ่อย แล้วก็ มันก็ราคาพอๆกับในกลุ่มซื้อขายนะครับ <coughs> นี่น่าจะเป็นสี่สองนะครับ นี่ปีสี่สองก็มีนักสะสมสั่งสั่งมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือผมซื้อมาแล้วก็ส่งต่อให้กับ นักสะสมบ้างพ่อค้าบ้างนะครับ เหมือนกับจะมี <coughs> จะมีบางท่านนะครับที่สั่งเหรียญมาคือเขาเขานำไปขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือคือแต่ละคนน่ะก็มีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ ความสามารถในเรื่องอะไร ความสามารถในเรื่องการขายนะครับ คือผมอาจจะขาย เอ่อเหรียญละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ แต่ว่าเขา มีบางท่านอ่ะอาจจะไปขายได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ บาท ก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้าของแต่ละคนนะครับ อันนี้คือมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับสำหรับ ราคาในการซื้อขายนะครับ อันนี้ปีสี่สองนะครับ ผมก็รับซื้ออยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญห้าบาท ห้าบาทเรือหงส์นะครับ ปีปีสามศูนย์ราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับ ยังยังไม่แพงนะครับ ไม่ใช่ไม่แพงมากนะครับ ปีสามศูนย์ผมส่งลูกค้าประจำอยู่ที่เหรียญละสิบบาทนะครับ เนี่ยคือมีเท่าไหร่เขาก็เขาก็รับหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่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 ได้สนใจว่าเขาจะไปขายต่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคือเราพอใจในราคาที่เราขายออกไปแล้ว เรามีกำไรบางส่วนแล้วนะครับ คนอื่นๆก็สามารถไปทำกำไรได้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมซื้ออยู่ไม่เกินเจ็ดบาท ขายออกอยู่ที่เหรียญละสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์อันนี้ไม่แพงนะครับ แล้วก็ มาดูอีก อีกชุดหนึ่งนะครับ อ่าอันเนี้ยจะเป็นเหรียญที่มีราคาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ห้าบาทปีสี่หก ได้มาสามเหรียญนะครับ อ่านี่นะครับได้มาเรื่อยๆนะครับสองห้าสี่หกนะครับราคารับซื้อตอนนี้สองร้อยถึงถึงสามร้อยบาทนะครับ ใครที่มีเหรียญ อยากจะเก็บไว้เก็งกำไรก่อนก็ได้นะครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าราคามันมันถูกไปนะครับ อ่านี่นะครับห้าบาทปีสี่หกได้มาสามเหรียญนะครับแล้วก็ ปีสามหนึ่ง ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งนะครับอันนี้จะมีราคาแพงกว่าปีสามสิบนะครับปีสามหนึ่งผลิตน้อยกว่าซื้อเข้าอยู่ที่เหรียญละ ไม่เกินยี่สิบนะครับขายออกสภาพผ่านการใช้งานอยู่ที่ไม่เกินสี่สิบบาทนะครับ อ่าก็เป็นปีสามหนึ่งนะครับแล้วก็มีเหรียญ แบบนี้มานะครับคือเหรียญแบบนี้เดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนว่า มันเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็มีทั้งแบบผิดพลาดแล้วก็แบบที่มาดัดแปลงทีหลังนะครับคือเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญในลักษณะของ อ่ายังไงอ่ะก่อนที่จะทำการตีเหรียญปั๊มเหรียญนะครับคือแผ่นแผ่นนิกเกิลเคลือบอ่ะมันหลุดออกก่อนนะครับช่วงนี้คือแผ่นนิกเกิลเลือบนิกเกิลเคลือบนะครับหลุดออกไปนะครับพอตีเหรียญปั๊มเหรียญเหรียญที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราต้องดูลักษณะความคมชัดด้วยนะครับเพราะว่า มีบางเหรียญบางคนนะครับเอาเหรียญปกติแล้วก็ไปพยายามแกะนิกเกิลเคลือบออกนะครับให้ดูเหมือนเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแต่ก็คือมันจะ ลวดลายมันจะไม่ชัดเจนนะครับก็ลองลองลองศึกษาดูแล้วกันนะครับแบบนี้ก็ มีซื้อเข้าบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญหลักๆนะครับอันนี้คือน้องๆทีมงานแบ่งมาให้นะครับราคาก็เออโอเคพอที่จะซื้อได้ก็จะซื้อเก็บไว้นะครับ <coughs> คือการซื้อเหรียญอะหลักๆแล้วผมผมจะซื้อมาเพื่อขายต่อนะครับส่งต่อให้กับนักสะสมแล้วก็มีเหรียญบางส่วนที่ เก็บสะสมไว้เองนะครับถ้าเกิดว่าราคามันไม่แพงเกินไปนะครับก็ก็ก็จะซื้อเก็บไว้ส่วนส่วนบางเหรียญอ่ะคือคือมันมันมันต้องเข้าใจด้วยว่าที่มันราคาไม่แพงอ่ะเพราะว่า ไม่ได้เป็นเหรียญยอดนิยมของนักสะสมนะครับก็คือเป็นเหรียญที่มีการเล่นหากันเฉพาะกลุ่มบุคคลนะครับไม่ไม่ได้เล่นหาอย่างกว้างขวางไม่ใช่เหรียญหลักๆของนักสะสมนะครับราคาก็มันไม่ได้สูงมากนะครับไม่ไม่ใช่ว่ามากดราคานะครับถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะครับเหรียญเหรียญในเหรียญของอ่าที่มีลักษณะแปลกๆนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็ยอดเงินประมาณ สามพัน กว่าบาทก็ก็ได้เหรียญมาประมาณนี้นะครับเหรียญหลักๆก็คือเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับก็ราคาค่อนข้างจะดีกว่ากว่าเหรียญชนิดอื่นๆแล้วก็ได้เหรียญสิบปีสี่หนึ่งมานะครับ อ่าสิบปีสี่หนึ่งอันนี้ได้มาสิบเหรียญนะครับรวมๆกันนะครับหลายๆชนิดหลายๆรายการก็สามารถส่งมาขายได้นะครับแต่ว่าถ้ามีแบบเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเหรียญสองเหรียญแบบนี้คือส่งมาขายไม่คุ้มนะครับก็คือเน้นดูความคุ้มค่าในการจัดส่งด้วยนะครับก็สามารถส่งมาขายได้นะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อไม่ว่าจะเป็นเหรียญแบบในคลิปนี้หรือว่าในคลิปอื่นๆของเพจผมช่องผมสามารถส่งรูปส่งคลิปมาดูได้นะครับส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้ผมก็มีช่องทางติดต่อไว้ให้ตลอดนะครับรับซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ